สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel นะครับผมมา วันนี้ก็มาอยู่กับแอมปูแปดแปดเนาะครับเนาะมา วันนี้ก็มาอยู่กับ เนโกะนำโชคครับผมมาไม่ได้เล่นนานเนาะห่างหายไปนานก็จัดสักน้อยค่าย พี จี ของเราน่าอยู่เนาะครับผมเนาะ <laughs> มาวันนี้ก็พกมาสามพัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบาทเออนั่นแหละครับผมมาจัดไปเบียดยี่สิบมาแล้วสิบสองบาท <laughs> มา เอาสิบมาดอกนี้มา มามาไหมโอ้โห ไม่มาครับผมมา ไปเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะเออมาก็มาสิครับก็มาสิครับมา มาอือหือได้ไปยี่สิบสี่บาทเนาะมา อือหือ อะไรกันครับเนี่ยไปจัดไปเบียดร้อยยังไงอือหือไป มา เงินมันเยอะครับผมเงินมันเยอะ ว่าจะไปเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ชื่อช่องละลายซับ Channel <laughs> เนาะ เอา ดอกนี้หกร้อยยังไงโอ้โหไม่ไหลรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม โอ้โห เปลี่ยนชื่อช่องได้ไหม <laughs> มาแต่ไม่เปลี่ยนหรอกครับผมชื่อนี้แหละ ดีแล้วเนาะ <laughs> ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง PALMChannel ด้วยนะครับผมก็จะมีทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง และก็ช่องหลักนะครับผมที่ลงทุกวันลงประจำเนาะก็ วี หนึ่ง กับ วี สอง ก็จะเป็นสายไฮโลไทยเนาะ มาไม่มีสล็อตปนครับผม สล็อตปนก็จะเป็นช่อง วี สอง แต่ วี หนึ่ง นี่จะเป็นไฮโลไทยอย่างเดียวครับผมมา ดอกนี้ซื้อไปเลย พันห้าพี่ว่าไงมา มา ขอจัดหน่อยละกัน มา ขอทุบหัวแมวจักบาทเนี่ยแม่มาเนาะพี่น้องมาแปดรอบมาคูณสองเออเฮ้ยคูณหก ยี่สิบสี่บาทครับผมเออเฮ้ย แต่เกมนี้ตัวคูณจะมาหนักครับผมตัวแตกไม่มีเอามาอยู่ครับผมมาอยู่พี่น้องเอา ทำเหรียญทำหัวไปดิ เอายี่สิบสี่บาทอีกแล้วมา ไปต่อยังไงอือหือคูณอีกแล้วคูณสิบสี่ มา โอ้โหเอ โอ้จีมาดอกนี้ยี่สิบแปดเบาครับผมยังเบาอยู่ โอ้โห เบาเกินมาไปต่อ ยังไง ยังไงโอ้คูณมารัวๆเลยครับผมโอ้โหคูณยี่สิบสี่เข้าไปแล้วตัวแตกอยู่ไหนตัวแตกเอาซูชิมาแล้วโอ้โหสี่ร้อยเออมาก็มาสิครับก็มาสิครับมาอีกสิครับ ก็มาสิมามาเออมา มามาสิครับก็มาสิโอ้โห เป็นไงสองพันเข้าไปแล้วโอ้โหรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีโอ้โหซุปเปอร์ไปสิสองพัน สองร้อยแปดสิบแปดบาทโอ้โห เป็นไงครับผมเป็นไงเป็นไง มันไม่ธรรมดาตัวนี้มาไอตัวนี้ครับผมตัวนี้เสียงว่า โอ้โหอีหยังครับเนี้ยเออมาเออมาเออซูชิไปอีกหนึ่งทีโอ้โหดอกนี้สามพันสี่ ร้อยโอ้โหสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผมโอ้โห เป็นยังไงมันเป็นยังไง อือหือถึงกับเก็บทรงไม่อยู่กันเลยทีเดียวโอ้โห ผมอยากก็หัวโขกฝาตายดิพี่น้อง <laughs> มาโอ้โห อะไรจะป่านนั้นครับผมขนาดเบ็ดยี่สิบนั่นเนี่ยโอ้โห แหม ปวดแม่มันคือแตกคักแท้พี่น้องโอ้โห หกพันครับผมยอดรางวัลรวมโอ้โห งั้น เสาเสาครับผมพอพอเอาซ้ำนี่ดีป่ะมาขอเคลียร์ให้เป็นศูนย์สักหน่อยเนาะก็ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมช่อง PALMChannel นะครับผม ก็ อย่าลืมครับผมแอมโปแปดแปดเนาะครับเนาะวันนี้ก็ แตกสละหึมบึ้มบึ้มบัมบัมบัมไปหนึ่งทีครับผม เนาะเอ้ยมาโหดคักพี่น้อง ดูสิครับจะเคลียร์ให้มันเป็นศูนย์มันก็ยังไม่หยุดเลยก็ดูสิครับ โอ้โหมายังโหดพี่น้องเอ้า ก็ เอาซ้ำนี่ก็พอเนาะงั้นก็เอา ก็ เซาครับผม คามุยครับผม